<coughs> มาแล้วนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมา เปิดกล่องกันสักนิดหน่อยครับผม เนาะที่จริงคลิปเมื่อกี้ผมไปตัดต่อผมแต่ว่า มีข้อผิดพลาดก็คือโปรแกรมตัดต่อผมมันใช้ไม่ได้ผมเลยต้องไปโหลดอันที่ไม่ค่อยดีมาครับผม มันเลยจะว่าไงเดี๋ยวมันตัดต่อไม่ได้ครับผม ขอพูดแค่นั้นก็หมายความว่า เสียงจะไปก่อนภาพหรือว่าภาพมาที่หลังเสียงอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค ผมก็มารบกวนชาวบ้านอีก <laughs> ที่ต้องส่งไอ้นี่ไปให้ชาวบ้านชาวช่อง ส่งไปให้ทุกคนเลยผมเพื่อเอาแต้มไปเปิดนั่นเองครับผม ว่าเราจะได้ของดีหรือไม่ดีครับผม ซึ่งแน่นอนนะผมเซิร์ฟไทยของไม่ดีเพียบเลยครับผม จะได้ของดีนานๆทีคงจะมีครับผม3แล้วผม ที่จริงผมมีอีก2ตัวนะผม นี่คือ1ตัวของผมนะผมที่เล่นบราวน์ผมที่จริงไม่ใช่บราวน์นะผม ที่จริงมันจะเป็น ดาร์กอาทีนานะครับผม เราคงจะได้สักกล่อง2กล่องครับผมสำหรับ part นี้ครับผม ที่จริงผมอยากบอกนะว่า เป็นอะไรที่ดีมากครับผมการทำแบบนี้ <laughs> ซึ่งอาจจะรบกวนคนอื่นบ้างครับผมเดี๋ยวผมต้องกลับไปขอโทษซะแล้ว จริงครับผมคนเดียวที่ผมต้องขอโทษ ไอสัตว์แมงมุมหรืออะไรวะเนี่ยน่ากลัวชิบหายเลย ไหนว่าสีทองแล้วมันจะได้เพชรไม่เห็นมีเลย หรือว่าเราได้ไปแล้ววะน่าจะยังนะครับผม เขาไม่ให้แล้วมั้ง โอเคครบยัง ขอ2ครั้งก็พอแล้วโอ้โหไม่ถึงครับผมได้ครั้งเดียวผม แหมแย่เลยไม่เป็นไรครับผม 3,000 3,000 ไม่คุ้มสัสๆเลยครับผม ก็มาดูที่ ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว3,000 ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมาดูที่คริสตัลนั่นเองครับผม ก็ได้แล้วผม ป้องกันสำเร็จครับผม เยี่ยมไปเลยผม โอเค ผมเอาลูกอะไรวะลูกเต๋ามาแค่นี้นะผมเพราะว่าที่ผมเอามาเท่านี้ที่จริงจะเอาอีกก็ได้ผมแต่ผมเอาเท่านี้เพราะว่าใช้แค่วนเวียนให้ได้ก็พอผม อ้าว โอเควันนี้เราก็จะมาเปิดเอาของที่ คริสตัลกันเลยนะผม อันดับหนึ่งของรางวัลมันสุดยอดอ่ะ โอเค อะไร ไปกินข้าวมานะผม 2,666 ปลดล็อกรับคริสตัลเลยครับผม ปลดล็อกคริสตัลนะผม ปลดล็อกคริสตัลนะผม ปลดล็อกครับผม มาแล้วผม อลังการงานสร้างครับผมได้มาแล้วครับผม แหมสุดยอดจริงๆครับผม อ้าวหรือว่าอยู่ในนี้แล้ว อยู่นี่ครับผม โอกาสแค่ 50% นะผมแต่ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับผม ผมชอบนะ เอาละครับผมเราก็ไม่มีอะไรให้ทำละ อันนี้ก็ไปปั๊มเพื่อนมาแล้ว ได้เวลาส่งยัง ส่งได้แล้วผม ก็ส่งสิครับรออะไรแป๊บหนึ่งครับผม ไม่ไหวเลยผม ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม บีบสิวผม ชวนมาจนกว่าจะหมดเลยครับผม อย่ามองข้ามแม้แต่คนเดียวแต่เหมือนว่าจะข้ามไปเยอะนะ ไม่เป็นไรครับผมเพราะสูงสุดต่อวันก็ได้แค่30ขวย ครับ ยังไม่ได้เลยอ่ะ มีตัวไหนให้อัปเกรดบ้างเนี่ย ไม่มีครับผม แหมแย่จังเลยครับผม เอาละครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมวันนี้ก็ไม่อะไรมากแล้ว ไม่อะไรมากจริงๆได้ไหม ไม่ได้อะ โอเคผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ อ่ะหนึ่งฮะ โอเคผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายผม บายบาย อยู่ไหนเอ่ยปิดเหมือนเดิมครับผม ปิด